72 ครับ ผนังเซลล์ของเซลล์ในข้อใดไม่ติดสีซาฟรานิน หากย้อมด้วยเวลาที่เหมาะสม จำไว้นะครับ การจะย้อมติดสีซาฟรานินเนี่ยครับจำเป็นจะต้องเกิดขึ้นนะครับ ในเซลล์ที่ตายแล้วนะครับ เป็นเซลล์ที่ไม่มีชีวิตแล้วนะ อย่างนี้ครับ ถึงจะสามารถย้อมติดสีซาฟรานินได้นะครับ เวลาย้อมติดครับ จะเห็นเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดงนะ แบบนี้ครับ เห็นไหมตัวอย่างเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ครับเรียกว่าย้อมติดสีซาฟรานินแล้วครับ ทีนี้ เซลล์ตัวนี้ครับจะเรียกว่า tracheid เซลล์ตัวนี้เรียกว่า vessel นะครับ vessel member นะ ทั้ง 2 ตัวนี้ครับเป็นองค์ประกอบในเนื้อเยื่อไซเลมทั้งคู่นะครับ แล้วก็เป็นเซลล์ที่ตายแล้วนะครับ เซลล์ที่ตายแล้วนะ ตัวนี้ครับเป็นเซลล์ที่ตายแล้ว แต่ว่ายังสามารถลำเลียงน้ำให้กับพืชได้อยู่นะครับ ไซเลมเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อที่ลำเลียงน้ำใช่ไหมประกอบไปด้วย tracheid กับ vessel นะครับ ซึ่งเซลล์2ตัวนี้แม้จะตายแล้วแต่ว่าสามารถลำเลียงน้ำได้นะครับจำไว้นะ เซลล์ตายแล้วก็ย้อมติดสีซาฟรานินนะครับ โอเคนะลองดูใน choice ครับ ใน choice มี vessel กับ tracheid ใช่ไหมก็ตัด2 choice นี้ออกไปเลยนะครับ2ตัวนี้ติดสีนะ ต่อมาครับไฟเบอร์ครับ ไฟเบอร์จะหน้าตาประมาณนี้ครับ หน้าตาประมาณนี้นะ จะเห็นนะครับว่าลักษณะของมันเนี่ยจะมีลักษณะแหลมหัวแหลมท้ายนะครับ ลักษณะออกเป็นเส้นใยแบบนี้นะ อันนี้ครับคือลักษณะของไฟเบอร์ครับ ลองดูสีของมันครับ สีของมันเป็นยังไงครับ สีมันก็มีสีแดงเหมือนกันนะครับ แสดงว่าแบบนี้ย้อมติดสีซาฟรานินเหมือนกันนะครับ เป็นเซลล์ที่ตายแล้วนะครับจำไว้นะ ไฟเบอร์ก็เป็นเซลล์ที่ตายแล้วนะครับ อันนี้ก็ย้อมติดนะ ก็เหลือแค่ตัวเดียวครับ ก็คือ collenchyma cell นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จัดเป็นเซลล์ที่มีชีวิตอยู่นะครับ ถ้าเซลล์ที่มีชีวิตอยู่เนี่ยครับ จะย้อมไม่ติดสีซาฟรานินนะครับจำไว้ด้วยนะ เซลล์มีชีวิตนะครับ จะย้อมไม่ติดสีซาฟรานินนะ เวลาย้อมจะเห็นเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ อันนี้นะครับ หลายคนเนี่ยครับ เห็นสีแดงตรงนี้ก็นึกว่ามันย้อมติดสีซาฟรานินด้วยนะครับ แต่จริงแล้วตัว collenchyma cell เนี่ยครับ มันไม่ได้ติดสีซาฟรานินนะครับ collenchyma cell ครับ มันคือขาวๆตรงนี้ครับ เห็นไหมไอ้ขาวๆตรงนี้ครับ มันไม่ได้ติดสีซาฟรานินนะครับ แสดงว่าเซลล์ยังไม่ตายนะครับ ยังมีชีวิตอยู่นะโอเคไหมก็เลยถือว่าเป็นเซลล์ที่ย้อมไม่ติดสีนะครับ ทีนี้ทำไมตรงนี้ถึงเป็นสีแดงครับ ตรงนี้ครับ มันไม่ใช่ตัวของเซลล์ครับ แต่ว่าเป็นสารที่พอกอยู่ตามขอบของเซลล์ครับ สารตรงนี้ครับจะเรียกว่าสารเพคตินนะครับ สารเพคตินนะจำไว้เลยครับ คอเลนไคมาเนี่ยครับ มันจะมีพวกสารเพคตินครับ เกาะอยู่ตามมุมตามขอบของเซลล์นะครับทำให้เห็นเป็นลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาได้นะครับ โอเคนะ ทำให้คอเลนไคมาเนี่ยครับ เวลาไปอยู่บริเวณไหนของพืชเนี่ย จะทำให้ส่วนนั้นนะครับ มีความเหนียวความแข็งนะครับ มากกว่าส่วนอื่นๆนะ เช่น ส่วนของก้านใบครับ ก้านใบเนี่ยเป็นส่วนที่ค่อนข้างมีความเหนียวนะครับ เพราะว่ามีคอเลนไคมาเซลล์อยู่เยอะนะครับ ตรงนี้ก็จำไว้ด้วยนะ 73 ครับ เซลล์ใดที่เกี่ยวข้องกับการให้ความแข็งแรงแก่โครงสร้างพืชน้อยที่สุดโอเคครับ ในข้อนี้นะครับ 3 ตัวเนี่ยครับพี่บอกไปแล้วนะในข้อก่อนหน้าครับก็คือ vessel ครับ vessel member ตัวนี้นะ ไฟเบอร์แล้วก็ collenchyma cell ครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น choice ที่ 4 นะโอเคนะครับ แต่ละตัวครับตัวที่ตายไปแล้วเนี่ยครับก็คือ vessel member แล้วก็ไฟเบอร์นะครับ อันนี้เป็นเซลล์ที่ตายไปแล้วนะ ส่วน collenchyma เป็นเซลล์ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ แต่ที่เห็นสีแดงๆตัวนี้คืออะไรครับ คือสารพวกเพคตินนะครับ เป็นพวกเพคตินนะ collenchyma cell เนี่ยครับพี่บอกไปแล้วครับว่าตัวเนี้ยจะช่วยเสริมความแข็งแรงหรือว่าความเหนียวนะครับ ให้แก่โครงสร้างของพืชนะครับ บริเวณก้านใบเนี่ยครับมีความเหนียวความแข็งก็เพราะว่ามี collenchyma cell อยู่เยอะนะครับโอเคไหมมี collenchyma cell อยู่เยอะนะครับ ก็เลยมีความแข็งความเหนียวนะครับ แสดงว่า choice นี้ครับ choice 4เนี่ยควรจะตัดออกไปเลยนะครับ collenchyma cell นะครับช่วยเสริมความแข็งแรงให้แก่พืชได้มากนะครับ อีกตัวหนึ่งครับก็คือไฟเบอร์ครับไฟเบอร์ครับเป็นเซลล์ที่ เป็นส่วนสำคัญนะครับในการเสริมความแข็งแรงหรือว่าเสริมโครงร่างนะครับให้แก่พืชนะครับจำไว้เลยนะไฟเบอร์เนี่ยครับทำหน้าที่เป็นโครงร่างคอยค้ำจุนให้แก่โครงสร้างของพืชด้วยนะครับดังนั้นไฟเบอร์ก็เสริมความแข็งแรงแน่นอนครับ อันนี้ก็ตัดไปนะเขาถามถึงอันที่น้อยที่สุดนะครับ ทีนี้ครับมาดู vessel member ครับ vessel member เนี่ยครับก็คือตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้นะครับ vessel member ครับลองดูลักษณะของมันนะครับ ลักษณะของมันนะครับเป็นท่อกลวงๆอย่างนี้ครับ ท่อกลวงๆนะ เห็นนะครับ เป็นท่อกลวงๆครับ แล้วก็ต่อกันยาวขึ้นเรื่อยๆครับ อันเนี้ยเป็นลักษณะนะครับที่มีประโยชน์ครับในการลำเลียงน้ำนะครับ มีประโยชน์มากนะในการลำเลียงน้ำแต่ถ้าพูดถึงการเสริมความแข็งแรงครับ ลักษณะที่เป็นท่อกลวงๆแบบนี้ครับ มันเสริมความแข็งแรงได้ไม่ดีนะครับ ลองเปรียบเทียบกับอีก choice นึงครับ parenchyma cell นะ ตัวนี้ยังไม่ได้ให้ดูรูปใช่ไหมอันนี้ครับ parenchyma cell parenchyma cell ครับ หน้าที่หลักของมันจริงๆเนี่ยก็คือการสะสมอาหารพวกแป้งเอาไว้ในเซลล์นะครับ แต่ว่าลองดูลักษณะของเซลล์ครับ เซลล์เนี่ยครับมันอยู่เบียดกันแน่นเลยจริงไหมเบียดกันแน่นเลยนะครับ แล้วเราลองเปรียบเทียบกันดูครับระหว่างท่อกลวงครับที่ต่อกันยาวๆกับเซลล์ครับที่ลักษณะของมันเนี่ยครับค่อนข้างจะตันนะครับ ข้างในเนี่ยเก็บสะสมอาหารไว้เยอะนะ แล้วก็อยู่กันอย่างแน่นด้วยครับ คิดว่าไหนครับน่าจะเสริมความแข็งแรงได้มากกว่ากันครับ ท่อกลวงๆครับกับเซลล์ที่ตันแล้วก็อยู่กันหนาแน่นครับอันไหนเสริมความแข็งแรงได้มากกว่า ควรจะเป็น parenchyma cell นะครับที่สามารถเสริมความแข็งแรงให้แก่พืชได้มากกว่านะครับ vessel member นะครับใช้ในการลำเลียงน้ำได้ดีครับ แต่ว่าในเรื่องการเสริมความแข็งแรงเนี่ยไม่ค่อยมีผลอะไรแก่โครงสร้างของพืชนะครับนึกภาพออกนะแต่นะครับข้อนี้ควรจะตอบข้อ 1 นะครับ 26 ครับ ข้อนี้ให้เรียงลำดับความหนาของ cell wall นะครับ จากน้อยไปหามากนะ cell wall ครับจะมี 2 แบบใช่ไหมก็คือ primary cell wall กับ secondary cell wall นะครับ เซลล์ที่ตายแล้วครับจะมีทั้ง primary cell wall แล้วก็ secondary cell wall ส่วนเซลล์ที่ยังมีชีวิตอยู่จะมีแต่ primary cell wall นะครับ ดูรูปนี้ครับ อันนี้นะจะเห็นว่าส่วนสีเขียวเนี่ยครับคือส่วนของ primary cell wall ตรงนี้นะครับ ส่วนสีแดงตรงนี้ครับก็คือส่วนของ secondary cell wall ครับ secondary cell wall เนี่ยเกิดทีหลัง primary cell wall แต่ว่าจะอยู่ชั้นในกว่านะครับ ตรงนี้ระวังไว้นะครับ secondary cell wall เนี่ยจะอยู่ชั้นในกว่า primary cell wall นะครับโอเคนะ เวลาเกิดมันจะเกิดเข้าด้านในนะครับ ทีนี้ครับ ส่วนของ secondary cell wall เนี่ยจะมีเฉพาะเซลล์ที่ตายแล้วเท่านั้น ดังนั้นเราต้องมาดูครับว่าเซลล์ไหนเป็นเซลล์ที่ตาย เซลล์ไหนเป็นเซลล์ที่ยังมีชีวิตนะครับ เซลล์ที่ตายแล้วครับ มักจะมีผนังเซลล์ที่หนากว่าเซลล์ที่มีชีวิตนะครับ เพราะว่าจะมีทั้งส่วนของ secondary cell wall สีแดงตรงนี้ แล้วก็สีเขียวที่เป็น primary cell wall นะครับโอเคนะ ส่วนเซลล์ที่มีชีวิตเนี่ยจะมีแต่ส่วนที่เป็นชั้นสีเขียวครับ ไม่มีชั้นสีแดงนะ จากใน choice ตรงนี้ครับจะเห็นว่าคอเรนไคมากับพาเรนไคมาเนี่ยเป็นเซลล์ที่มีชีวิตนะครับจำไว้นะ ส่วนไฟเบอร์กับ stone cell ครับสองเซลล์นี้เป็นเซลล์ที่ตายแล้วครับโอเคนะครับ ถ้าดูแค่จุดนี้จะเห็นครับว่ามันยังเรียงถูกในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเซลล์ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยจะมี cell wall ที่บางกว่าเซลล์ที่ตายแล้วแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีแต่ primary cell wall นะโอเคนะครับ แต่เราต้องมาดูด้วยครับว่าในส่วนเซลล์ที่มีชีวิตเนี่ยมันเรียงถูกหรือเปล่านะครับ คอเรนไคมามี cell wall บางกว่าพาเรนไคมาจริงหรือเปล่านะลองดูรูปนี้ครับ อันนี้ครับจะเปรียบเทียบทั้งพาเรนไคมาคอเรนไคมาแล้วก็พวก sclereid นะครับ พวก sclerenchyma นะ พวก sclerenchyma เนี่ยครับ อันนี้แน่นอนครับว่าพวกนี้เป็นเซลล์ที่ตายแล้ว ผนังเซลล์นะครับจะต้องหนากว่า 2 รูปนี้นะโอเคนะครับ อันนี้โอเคนะ แต่ว่าพาเรนไคมากับคอเรนไคมาเนี่ยลองเปรียบเทียบกันดูครับ จะเห็นว่าพาเรนไคมาผนังเซลล์ค่อนข้างจะบางกว่าอย่างชัดเจนนะครับ คอเรนไคมาเนี่ยครับจะมีส่วนที่หนาตามมุมครับ เพราะว่าจะมีสารพวกเพคตินนะครับคอยปกคลุมอยู่บริเวณมุมๆของเซลล์นะ มันก็เลยทำให้ cell wall ของมันเนี่ยหนากว่าพาเรนไคมาได้นะครับ แม้ว่าจะมีแต่ primary cell wall เหมือนกันนะโอเคนะครับ ดังนั้นตรงนี้ถือว่าเรียงผิดนะครับ คอเรนไคมาเนี่ยจะต้องบางกว่านะโอเคครับ ต่อมา อันนี้สังเกตดีนะครับสองตัวนี้ชื่อไม่เหมือนกันนะ อันนี้คอเรนไคมาใช่ไหมอันนี้จะอ่านออกว่าคลอเรนไคมานะครับ เหมือนกับคลอโรฟิลนะ คลอโรฟิลคลอโรพลาสต์เนี่ยสะกดเหมือนกันนะครับ ที่เรียกว่าคลอเรนไคมาเนี่ยครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีส่วนของคลอโรพลาสต์เห็นได้ชัดเจนครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเดิมทีเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกับพาเรนไคมาครับสองตัวนี้มันเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าคลอเรนไคมาตัวนี้จะมีคลอโรพลาสต์เห็นออกมาเป็นสีเขียวชัดเจนครับพาเรนไคมาเนี่ยจะเห็นเป็นขาวๆอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าคลอเรนไคมาจะเห็นเป็นสีเขียวด้วยนะครับแต่พูดถึงเรื่องความหนาของผนังเซลล์พอๆกันครับโอเคไหมเพราะว่าพื้นฐานมันเนี่ยเหมือนกันนะครับอาจจะต่างกันแค่บางส่วนนะ โอเคนะครับแสดงว่าเนี้ยบางสุดจริงครับต่อมาครับก็คือคอร์กครับ คอร์กนะครับเป็นพวกเซลล์ที่อยู่ชั้นนอกสุดตรงนี้ครับสีเทาตรงนี้นะ ชั้นนี้ครับเป็นชั้นของคอร์กครับเพียงแต่ว่าคอร์กเนี่ยครับเป็นเซลล์ที่ตายแล้วนะครับดังนั้นแน่นอนครับว่าคอร์กจะต้องมีผนังเซลล์ที่หนากว่าคอเรนไคมาตัวนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นเซลล์ที่ตายแล้วนะ จากในรูปเนี่ยครับจะเห็นว่าเหมือนมันจะหนานะครับแต่ว่าเวลาเราวิเคราะห์เนี่ยวิเคราะห์แค่เซลล์เดียวจริงไหมว่าความหนามันประมาณไหนนะในรูปเนี่ยครับมันเรียงกันหลายชั้นครับก็เลยอาจจะดูเหมือนหนานะ โอเคนะครับคอร์กจะมีความหนา cell wall มากกว่าคอเรนไคมาถูกนะครับ ต่อมาครับไฟเบอร์กับสเกอรีดครับ2ตัวนี้ก็เป็นเซลล์ที่ตายแล้วครับ ปีกกาตรงนี้นะครับ3เซลล์เนี้ย เป็นเซลล์ที่ตายแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนนะ3ตัวนี้ยังไงก็ต้องหนากว่าคอเรนไคมาตัวนี้นะครับแต่ว่าคอร์กไฟเบอร์สเกอรีดเนี่ยจะเรียงความหนายังไงครับคอร์กเนี่ยครับจัดเป็นเซลล์ที่ตายแล้วที่ความหนาของ cell wall นะครับยังน้อยกว่าไฟเบอร์แล้วก็สเกอรีดนะครับตรงนี้จำไว้นะคอร์กเนี่ยครับยังบางกว่าไฟเบอร์และสเกอรีดนะครับถึงแม้ว่าจะมี secondary cell wall นะตรงนี้ก็ถือว่าเรียงถูกอยู่นะครับ ทีนี้เปรียบเทียบครับไฟเบอร์กับสเกอรีดอะไรหนากว่ากันลองดูรูปนี้ครับ อันนี้ครับอันแรกเนี่ยก็คือไฟเบอร์นะครับอันที่2เป็นสเกอรีดครับ ลองดูจากรูปนี้ครับจะเห็นว่าสีเหลืองอ่อนตรงนี้แสดงถึง secondary cell wall ใช่ไหมตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับสีเหลืองอ่อนแสดงถึง secondary cell wall นะ จะเห็นว่าของสเกอรีดเนี่ยครับ cell wall ของมันเนี่ยหนากว่านะครับหนากว่าไฟเบอร์นะดังนั้นจำไว้เลยนะครับ ไฟเบอร์ผนังเซลล์เนี่ยยังบางกว่าสเกอรีดนะครับสเกอรีดเนี่ยหนาสุดแล้วนะ โอเคนะครับแสดงว่าตรงนี้ถือว่าเรียงถูกนะครับ ไฟเบอร์เนี่ยบางกว่าสเกอรีดนะครับโอเคนะก็ตอบข้อ2ได้เลยครับ พอเข้าใจนะครับจำไว้นะครับตรงนี้คือแนวทางในการจัดเรียงความหนาของ cell wall นะครับ ส่วนข้อ3ครับบอกว่าคอเรนไคมาตัวนี้บางกว่าคลอเรนไคมาจริงหรือเปล่าครับอันนี้อย่างที่บอกไปครับว่าคล้ายๆกับพาเรนไคมาเลยครับ ดังนั้นมันควรจะบางกว่านะครับตัวนี้ควรจะบางกว่านะ ส่วนสีก็เห็นชัดเจนครับคอร์กเนี่ยเป็นเซลล์ที่ตายแล้วยังไงก็ควรจะหนากว่านะครับหนากว่าคอเรนไคมานะที่เป็นเซลล์ที่มีชีวิตอยู่นะครับโอเคครับก็ตอบข้อ2นะ38ครับเซลล์ใดมีความสามารถพัฒนาไปเป็นเซลล์ที่ลูกศรชี้ในรูปได้มากที่สุดโอเคครับมาดูก่อนว่าเซลล์ในรูปเนี่ยคืออะไรครับ ลักษณะนะครับ อันนี้ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะ ลักษณะเนี่ยค่อนข้างจะดูเป็นเหลี่ยมเป็นมุมอย่างนี้นะครับ เห็นไหมลักษณะตรงนี้คือลักษณะของ sclereid ครับ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าเป็น stone cell นะ จะสามารถพบได้นะครับในส่วนที่มีความแข็งมากๆของพืชครับ ตรงนี้คือส่วนของ stone cell หรือว่า sclereid นะครับจำไว้นะ ลักษณะนะครับค่อนข้างจะมีความเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนนะ จะเห็นว่าเป็นเหลี่ยมเป็นมุมอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มีช่องว่างตรงกลางอย่างนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะของ stone cell ครับ ทีนี้ครับเซลล์อะไรครับที่สามารถพัฒนากลายเป็น stone cell ได้ โดยทั่วไปนะครับ เวลาพูดถึงการพัฒนาเป็นเซลล์อื่นเนี่ย เราจะมักจะพูดถึงพวกเนื้อเยื่อเจริญใช่ไหมเป็น meristematic นะครับ อันนี้นะเป็นพวกเนื้อเยื่อเจริญครับ แต่ว่าหลังจากที่เนื้อเยื่อเจริญเนี่ยเจริญเป็น parenchyma cell นะครับ ตรงนี้ครับเจริญ parenchyma cell นะ ตัว parenchyma cell ครับเป็นเซลล์ที่สามารถ differentiate นะครับ ตัวเองเนี่ยให้กลายเป็นเซลล์ชนิดอื่นได้ค่อนข้างมากครับ ตรงนี้จำไว้เลยนะครับ เวลาพูดถึงการ differentiate หรือว่าการพัฒนาเป็นเซลล์อื่นเนี่ย ให้พยายามนึกถึง parenchyma ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเซลล์นี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติในการ differentiate ได้นะครับโอเคไหมอาจจะไม่สามารถแบ่งเซลล์เพิ่มจำนวนได้เหมือนกับพวก meristem นะครับ แต่ว่า parenchyma สามารถ differentiate ได้ครับ อย่างกรณีนี้ครับ parenchyma เนี่ยสามารถเปลี่ยนไปได้เป็นเซลล์หลายแบบครับ แล้วก็ sclereid ครับก็เป็นหนึ่งในนั้นครับลองดูนะ sclereid เนี่ยครับสามารถเจริญมาจาก parenchyma cell ได้ครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบได้เลยครับว่าเป็นข้อ 4 นะ parenchyma cell ครับ ตอบข้อ 4 นะครับ ส่วนข้อ 2 เนี่ยมันคือเซลล์ที่เขาเอามาให้ดูอยู่นะครับ ก็คือ sclereid ใช่ไหมแต่เขาถามนะครับว่าเซลล์อะไรที่จะพัฒนาเป็น sclereid ได้นะครับ ที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยก็ควรจะเป็น parenchyma cell นะ 39 ครับ เอเรนไคมาสามารถพัฒนาจากพาเรนไคมาที่เกิดจากการสลายเป็นโพรงอากาศ ในเนื้อเยื่อพืชท่านคิดว่าจะพบเอเรนไคมาในเนื้อเยื่อใดมากที่สุดโอเคครับ หลักๆนะครับก็คือเอเรนไคมาเนี่ยมันมาจากการที่พาเรนไคมาครับมีการสลายตัวใช่ไหมแล้วเกิดเป็นช่องว่างนะครับเพื่ออากาศเนี่ยไหลวนอยู่ในนั้นได้ครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมมันจะมีลักษณะนะครับที่มีช่องว่างอยู่ตรงนี้ครับ เหมือนกับว่าเป็นช่องว่างนะครับสำหรับการให้อากาศเนี่ยเข้าไปไหลเวียนอยู่ได้ครับ ตรงนี้คือลักษณะนะครับของเนื้อเยื่อเอเรนไคมาครับที่พัฒนามาจากพาเรนไคมาอีกทีนึงนะโอเคนะครับ ทีนี้สามารถพบได้ในเนื้อเยื่อไหนมากที่สุดนะครับ ลองวิเคราะห์ดูนะ ข้อ1ครับเขาบอกว่าเนื้อเยื่อลำต้นของพืชชอบเกลือ เพื่อใช้ในการสะสมเกลือส่วนเกิน อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เรากำลังพูดถึงการที่เกิดเป็นโพรงอากาศ แล้วมีอากาศไหลวนใช่ไหมไม่ได้เกี่ยวข้องการสะสมเกลือนะ ส่วนข้อ 2 ครับ เนื้อเยื่อดอกผักกระเฉดที่ขึ้นในน้ำเพื่อเพิ่มความสามารถในการลอยน้ำสำหรับดอกผักกระเฉดนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการลอยน้ำนะ จริงอยู่ครับว่าผักกระเฉดเนี่ยมันมีโครงสร้างบางอย่างครับที่ช่วยสามารถเป็นทุ่นลอยน้ำได้ อันนี้คือส่วนที่เราเรียกกันว่านมใช่ไหมในส่วนนี้นะครับมันเป็นส่วนของบริเวณลำต้นครับเป็นลักษณะพิเศษนะครับของลำต้นผักกระเฉดนะแต่ว่าตัวดอกผักกระเฉดครับอันนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับที่เกี่ยวข้องกับการลอยน้ำของมันนะตัวที่ทำให้ผักกระเฉดลอยน้ำได้เนี่ยครับก็คือส่วนของทุ่นลอยตรงนี้ครับเพียงแต่ว่าทุ่นลอยตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนนะครับที่อยู่บริเวณลำต้นครับไม่ใช่ดอกนะดังนั้นตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวกับดอกผักกระเฉดนะครับ ส่วนข้อ3ครับเนื้อเยื่อผลมะพร้าวที่ทำให้สามารถลอยน้ำเพื่อการแพร่พันธุ์ไปได้ไกลการที่ผลมะพร้าวนะครับลอยน้ำได้เนี่ยเกิดจากการที่มันมีส่วนครับที่เป็นเส้นใยกาบมะพร้าวอยู่ครับตรงนี้ครับลักษณะเส้นใยตรงนี้เนี่ยมันจะมีช่องว่างอยู่พอสมควรครับทำให้มีอากาศนะครับไหลเวียนอยู่นั้นได้ทำให้สามารถลอยน้ำได้ครับแต่ว่าไอลักษณะกาบมะพร้าวตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับกับเนื้อเยื่อเอเรนไคมาครับโอเคไหม อันนี้นะครับเป็นลักษณะของเส้นใยที่อุ้มน้ำอุ้มอากาศเอาไว้ได้เฉยครับ ส่วนข้อ4ครับอันนี้พูดถึงเนื้อเยื่อใบนะครับถ้าพูดถึงเนื้อเยื่อใบเนี่ยครับแล้วมีช่องว่างอยู่เนี่ยอันนี้จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดเรียงตัวนะครับของเซลล์มีโซฟิลเป็นหลักครับโอเคไหมถ้าเซลล์มีโซฟิลเนี่ยเรียงตัวนะครับมีช่องว่างอากาศก็สามารถไหลเวียนได้ดีครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับกับพวกเนื้อเยื่อเอเรนไคมานะ ข้อ5ครับเนื้อเยื่อของรากข้าวครับอันนี้ลองดูครับ อันนี้คือเอเรนไคมาใช่ไหม ในส่วนของรากข้าวนะครับยิ่งมีการเอารากเนี่ยครับเข้าไปจมดินที่น้ำขังมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยบริเวณของรากครับจะต้องมีการสร้างโพรงอากาศครับภายในรากมากขึ้นลองสังเกตดูนะครับอันนี้ในส่วนที่ไม่ค่อยลึกมากครับตื้นๆนะจะเห็นว่าโพรงอากาศยังไม่ค่อยเยอะแต่ว่าพอรากครับแทงลงลึกมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยโพรงอากาศนะครับภายในเนื้อเยื่อเนี่ยก็ต้องยิ่งเพิ่มขึ้นครับการเกิดโพรงอากาศนะครับก็คือการพัฒนาครับจากพาเรนไคมาเนี่ยให้กลายเป็นเอเรนไคมานะครับโอเคไหมดังนั้นครับเวลาพูดถึงเอเรนไคมาเนี่ยหรือว่าเนื้อเยื่อนะครับพาเรนไคมาที่มีการแปรสภาพไปครับเพื่อให้มีโพรงอากาศมากขึ้นให้นึกถึงพวกส่วนที่มีการฝังตัวนะครับจมอยู่ในน้ำหรือว่าจมอยู่ในดินลึกๆนะครับอันนี้เนี่ยมักจะมีการพัฒนาเนื้อเยื่อให้มีเอเรนไคมาขึ้นมานะครับจำไว้นะเพราะว่าต้องการอากาศครับให้ไหลเวียนนะครับอยู่ภายในโครงสร้างที่จมอยู่ในดินหรือว่าจมอยู่ในน้ำนะ อันนี้ครับเวลาตัดออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเห็นไหมมันจะมีลักษณะครับที่มีช่องว่างให้อากาศไหลวนอยู่ได้ครับ ดังนั้นหลักการคร่าวๆนะครับเวลาพูดถึงเอเรนไคมาเนี่ยให้พยายามนึกถึงโครงสร้างนะครับที่มีการฝังตัวอยู่ใต้ดินหรือว่าใต้น้ำนะครับโครงสร้างพวกนี้เนี่ยต้องการอากาศเพิ่มเติมไหลเวียนนะครับภายในโครงสร้างของมันดังนั้นอาจจะมีการพัฒนาเอเรนไคมาขึ้นมาได้นะ โอเคครับข้อนี้ก็ตอบข้อ5นะครับ รากของข้าวนะครับมันฝังตัวอยู่ที่น้ำขังใช่ไหมดังนั้นนะครับก็ต้องมีการพัฒนาเอเรนไคมาขึ้นมาเพื่อให้อากาศไหลเวียนได้นะ โอเคครับ มาดูนะครับ เฉลยข้อสอบ PAT 2ชีววิทยาปี 63 นะ มาดูครับข้อ 26 ครับ เป็นข้อแรกของ part ชีววิทยานะครับ บอกว่าจากลักษณะต่อไปนี้ครับ เซลล์เนี่ยมีรูปร่างยาว คล้ายทรงกระบอก หัวท้ายเซลล์เรียวแหลม ผนังเซลล์มีทั้งส่วนที่เป็นผนังหนาจากการมีสารลิกนินสะสม เคครับ การที่มีสารลิกนินสะสมเนี่ยครับ เป็นการบอกนะครับว่าเซลล์ตรงนี้เนี่ย cell wall นะครับหรือว่าผนังเซลล์ของมันเนี่ยเป็นผนังเซลล์แบบ secondary cell wall นะครับ secondary cell wall เกิดขึ้นจากการพอกของสารลิกนินครับ แล้วทำให้เซลล์เซลล์นั้นเนี่ยเป็นเซลล์ที่ตายนะครับ ทั่วไปนะครับ เซลล์ที่มี secondary cell wall เนี่ยจะเป็นเซลล์ที่ตายครับ แล้วเวลาย้อมสีครับด้วยสีซาฟรานินโอเนี่ยจะย้อมนะครับ เห็นติดเป็นสีแดงครับโอเคนะ ดังนั้นครับ พวกเซลล์พวกนี้เนี่ยเวลาย้อมด้วยซาฟรานินโอเราจะเห็นเป็นสีแดงได้นะครับ ทีนี้เขาถามเขาว่าเซลล์นี้เนี่ยเป็นลักษณะของเซลล์ใดครับ ก็ถามตรงๆเลยนะครับ ข้อมูลที่เรามีครับก็คือ มีลักษณะคล้ายทรงกระบอกใช่ไหมหัวท้ายเนี่ยครับเรียวแหลม และที่สำคัญก็คือเป็น secondary cell wall ครับ เป็นเซลล์ที่ตายแล้วนะครับ อันแรกครับก็คือไฟเบอร์ครับ ไฟเบอร์ก็จัดว่าเป็นเซลล์ที่ตายแล้วเหมือนกันครับ เป็น secondary cell wall เหมือนกันนะ ตัวไฟเบอร์เนี่ยครับ รูปร่างของมันเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นเส้นใยครับ ยังไม่ถือว่าเป็นทรงกระบอกนะครับ ลักษณะของไฟเบอร์เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเส้นใยครับ เราลองมาดูนะครับ อันนี้ครับตัวนี้คือไฟเบอร์นะครับ ตัวไฟเบอร์นะครับลักษณะเป็นเส้นใยครับ ตัวเซลล์ของมันมี secondary cell wall สามารถย้อมติดเป็นสีแดงได้นะครับ เมื่อย้อมด้วยซาฟรานินโอนะ ดังนั้นครับ อันนี้เนี่ยยังอาจจะไม่ใช่นะครับ จริงอยู่ว่ามีลิกนินพอกครับ แต่ว่ารูปร่างของมันเนี่ยเท่าที่ดูครับ รูปร่างดูเป็นเส้นใยมากกว่าลักษณะของทรงกระบอกนะ มาดู choice 2ครับ sclereid ครับ sclereid กับไฟเบอร์นะครับ เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มของ sclerenchyma ครับ สังเกตนิดนึงนะครับตรงนี้นะ sclerenchyma เนี่ยครับประกอบไปด้วยไฟเบอร์แล้วก็ sclereid ครับสองตัวนี้อยู่ในกลุ่ม sclerenchyma เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัว sclereid เนี่ยครับมันจะมีลักษณะที่หลากหลายกว่าไฟเบอร์ครับ ตัวไฟเบอร์เนี่ยจะมีแต่แบบที่เป็นเส้นใยใช่ไหมแต่ sclereid เนี่ยครับจะสามารถมีลักษณะได้หลายแบบนะครับ ดูอันนี้นะ อันนี้ครับเป็นลักษณะที่เป็นไปได้ของ sclereid ครับ จะเห็นว่าบางอันเนี่ยจะดูเหมือนกับว่าเป็นรูปดาวนะครับ บางอันเหมือนกับว่าจะมีลักษณะเป็นก้อนๆครับ อันนี้เนี่ยจะเรียกว่า stone cell นะครับ จะพบได้ในส่วนที่แข็งๆของพืชครับ อย่างเช่นกะลามะพร้าวเนี่ยก็สามารถพบ stone cell ได้นะ โอเคนะครับ จากที่ดูครับยังไม่มีรูปร่างแบบไหนนะครับที่ดูเป็นทรงกระบอกชัดเจนนะครับ ถึงแม้ว่ารูปร่างของ sclereid เนี่ยจะมีได้หลายแบบนะ แต่ยังไม่มีอันไหนนะครับที่ชัดเจนดูเป็นลักษณะของทรงกระบอกครับ อันนี้ก็ตัดไปก่อนนะครับ 1 2 ตัดไปก่อนนะ ต่อมาครับมาดู 3 ครับ vessel ครับ vessel ตรงนี้สามารถพบได้ที่ไซเลมนะครับเป็นเนื้อเยื่อที่เกี่ยวข้องการลำเลียงน้ำใช่ไหม ที่ลำเลียงน้ำเนี่ยครับเลยสนใจ 2 ตัวครับก็คือ vessel กับ tracheid ครับ vessel เนี่ยครับจะดูอ้วนๆป้อมๆกว่าครับแต่ tracheid เนี่ยจะดูเรียวกว่านะครับโอเคนะทั้ง 2 อันสามารถบอกได้ครับว่ารูปร่างของมันเนี่ยดูเป็นทรงกระบอกครับแล้วก็ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับจะมี secondary cell wall ครับมีลิกนินสะสมเหมือนกันทั้งคู่นะครับโอเคนะแสดงว่าเงื่อนไขเกี่ยวลิกนินเนี่ยเหมือนกันครับ แต่เวลาพูดถึงนะครับไอลักษณะทรงกระบอกเนี่ยอันนี้ก็ดูเป็นทรงกระบอกทั้งคู่ครับแต่เงื่อนไขโจทย์อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่าหัวท้ายเซลล์เรียวแหลมครับเห็นไหมหัวท้ายเซลล์เรียวแหลมนะครับไอตัว vessel เนี่ยครับคือตัวนี้ครับที่ดูอ้วนๆป้อมๆนะจะเห็นว่าหัวท้ายของมันเนี่ยครับไม่ได้ดูเรียวครับเห็นไหมอันนี้ครับดูกว้างๆผิดกว้างๆนะครับไม่ดูเรียวนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น tracheid นะครับตัวนี้คือ tracheid ครับ tracheid เนี่ยเป็นทรงกระบอกแต่ว่าส่วนปลายเราจะเห็นครับว่ามันดูเรียวแหลมมากกว่านะครับอันนี้ดูแล้วจะตรงกับเงื่อนไขของโจทย์มากกว่านะดังนั้นครับถ้าเลือกนะครับระหว่าง vessel กับ tracheid เนี่ยคิดว่าควรจะเป็น tracheid มากกว่าครับไม่ใช่ vessel นะส่วนข้อ 4 ครับ sieve tube ครับอันนี้จะพบได้ที่เนื้อเยื่อส่วนที่มีการลำเลียงอาหารของพืชครับ sieve tube นะครับเป็นบริเวณหลักครับที่ใช้ในการลำเลียงอาหารนะแต่ว่าตัว sieve tube นะครับจริงอยู่ว่าดูเป็นลักษณะทรงกระบอกเหมือนกันแต่ sieve tube ไม่ใช่ลักษณะของเซลล์ที่ตายแล้วนะครับไม่ได้มีลิกนินสะสมนะอันนี้ก็ถือว่าไม่ตรงตามเงื่อนไขนะครับดังนั้นที่ตรงที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น tracheid มากกว่านะครับตัวนี้นะ อันนี้ครับคือ tracheid ครับลักษณะครับเป็นทรงกระบอกครับแล้วก็หัวท้ายเนี่ยดูเรียวแหลมกว่าใช่ไหมแล้วก็มีลิกนินสะสมนะครับมี secondary cell wall นะดังนั้นครับข้อนี้ตอบข้อ 5 นะครับ tracheid นะ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่แฟนเพจ BioCover ครอบคลุมทุกอย่างในชีวะม.ปลายครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel ชีวะพี่พี BioCover ก็ได้นะครับ ติดตามได้ 2 ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ตอนนี้เนี่ยคอร์สเรียนนะครับ พี่มีการอัปเดตใหม่นะครับ ให้ตรงกับหลักสูตรสสวท ปัจจุบันนะ ดังนั้นครับ น้องสามารถเลือกซื้อนะครับคอร์สเรียนของพี่เนี่ยตามระดับชั้นได้เลยนะครับ เพราะว่าจะมีการเรียบเรียงนะครับบทต่างๆเนี่ยตามที่โรงเรียนพวกน้องสอนเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคไหมแล้วก็ในส่วนของคอร์สชุดนี้นะครับ นอกจากใช้เรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้ว ยังสามารถใช้นะครับในการเตรียมสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นสนาม 9 วิชาสามัญนะครับ PAT 2หรือว่าแม้แต่น้องนะครับที่สนใจจะสอบเข้าค่ายสอวนนะ ก็สามารถเรียนผ่านคอร์สนี้นะครับ เพื่อใช้ในการเตรียมตัวนะครับในสนามสอบหลักพวกนี้ได้นะ ตัวคอร์สก็ง่ายๆเลยครับ พี่แบ่งคอร์สนะครับเป็นชั้นม .4 ม .5 ม .6 แล้วก็ตะลุยข้อสอบนะครับ คอร์สเนื้อหาเนี่ยแบ่งเป็น 2 เล่มครับ เทอม1เทอม2 แล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับจะรวมเป็น 3 เล่มนะโอเคนะครับสำหรับคอร์สชุดนี้นะครับ นอกจากใช้ในการเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้ว ยังใช้เตรียมสอบเข้ามหาลัยได้นะครับ เพราะว่าพี่เรียบเรียงเนี่ยเนื้อหานะครับตามข้อสอบที่ออกเข้ามหาลัยนะครับโอเคไหมดังนั้นครับ น้องที่เตรียมตัวอยู่นะครับ สามารถใช้คอร์สนี้เนี่ยเรียนไปนะครับเพื่อ scope เนื้อหาชีววิทยาครับที่มันกระจัดกระจายแล้วก็เยอะเกินนะ ให้ scope ครับให้มันแคบลงแล้วก็ดูได้ครับว่าเราควรจะเน้นที่ประเด็นไหนนะครับ ตรงนี้จะช่วยประหยัดเวลาน้องๆได้ค่อนข้างมากนะครับ สามารถมีเวลาเนี่ยไปเรียนวิชาอื่นต่อได้อีกนะโอเคนะครับสำหรับชีวะนะครับ เรื่องการ scope ประเด็นเนี่ยให้แคบลงแล้วก็เน้นในจุดสำคัญนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับ ภายในคอร์สนี้ครับพี่ได้มีการ scope แล้วก็สรุปเนื้อหาเรียบเรียงสิ่งต่างๆครับให้น้องทำความเข้าใจได้ง่ายๆไว้แล้วนะ ตัวเอกสารนะครับที่พี่จะส่งไปให้เนี่ยก็เป็นเอกสารนะครับที่เป็นภาพสีทุกหน้าครับแล้วก็การเรียบเรียงนะครับมีภาพประกอบต่างๆ สวยงามชัดเจน รวมไปถึงเรื่องของ mind map ด้วยนะครับ หลายๆบทครับเนื้อหาเนี่ยที่มันดูเยอะนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถเรียบเรียงได้ถูกครับว่าเนื้อหาประเด็นนี้เป็นส่วนย่อยของประเด็นไหนนะครับสำหรับคอร์สนี้ครับพี่เรียบเรียงเนี่ยเป็น mind map ให้เราดูเลยนะครับ เราสามารถเห็นภาพรวมของเนื้อหาได้ครับ แล้วค่อยๆไปเจาะประเด็นนะครับทีละส่วนทีละส่วนนะ ตรงนี้ช่วยเราเห็นภาพแล้วก็จำเนื้อหาต่างได้แม่นขึ้นนะครับโอเคนะ ตรงนี้จะช่วยได้เยอะนะครับ ในส่วนคอร์สตะลุยโจทย์ก็เช่นกันนะครับ ในแต่ละข้อเนี่ยพี่ก็จะมีการแทรกรูปเอาไว้นะครับ เพื่อเราสามารถจดเลคเชอร์ครับใกล้ๆกับข้อที่เป็นคำถามได้เลยนะครับ เวลาอ่านทวนเนี่ยก็จะสะดวกมากๆนะ ตัวคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สที่เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นน้องๆนะครับที่มีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเข้าเรียนคอร์สนี้ได้สบายๆนะครับโอเคนะถือว่าสะดวกมากๆนะครับ ระยะเวลาในการเรียนนะครับก็คือมีอายุ 3 ปีครับ แต่ว่าภายใน 3 ปีเนี่ยน้องสามารถเข้าดูนะครับ กี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับหรือว่าไม่มีการจำกัดชั่วโมงในการเข้าเรียนนะ เพียงแต่ว่ากำหนดระยะเวลาครับที่ 3 ปี ซึ่ง 3 ปีนี้ครับก็เพียงพอนะครับสำหรับการเตรียมตัวสอบครับตั้งแต่ม .4 ถึงม .6 นะ ที่สำคัญช่วงม .4 ถึงม .6 นี้ครับที่น้องสมัครคอร์สอยู่เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มด้วยนะครับ ดังนั้นน้องจะไม่มีการตกหล่นนะครับประเด็นข้อสอบต่างๆ ที่มีการออกมาใหม่เรื่อยๆนะโอเคนะครับในทุกๆคอร์สนะครับจะมีข้อสอบของมันอยู่ ซึ่งพี่จะคอยอัปเดตข้อสอบใหม่ๆเข้าไปให้เรื่อยๆนะครับโอเคนะครับก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะ ใครสนใจครับมาขอสมัครนะครับได้ทางแฟนเพจ BioCover ข้อมูลทุกอย่างในชีวะมปลายหรือว่า add มาที่ ID นะครับสมัครทางไลน์โดยตรงก็ได้นะ add มาที่ ID BioCover นะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับคอร์สนะครับก็สามารถมาถามได้ทาง 2 ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ